เวลาท่านนั่งทั้งหลายเนี่ยเวลาพอมองถึงเรื่องทานปุ๊บเนี่ยท่านสามารถสงเคราะห์องค์ธรรมปัจจัยต่างๆได้หมดไหมคิดเป็นแถวได้ปุ๊บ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 มนสิการอะไรได้เข้าสมาธิก็ได้ออกจากสมาธิวิจัยอะไรก็ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวเป็นไหม เออเนี่ยเนี่ยคือปัญหา ปัญหาที่ไม่แข็งแรงปล่อยให้กิเลสมันโจมตีกุ้มรุมดีเดี๋ยวนี้ เมื่อเช้านี้หลวงนาก็ถามว่าเอ๊ะพระอาจารย์ไปจำอะไรได้อย่างเยอะแยะใช่ไหมไปถามถามถามพระอาจารย์อย่างนั้นใช่ไหม ทำไม ดูเหมือนเลยทำไมจำอะไรได้เยอะจังคิดคิดอย่างนั้นหรือเปล่า คืออย่างนี้ครับ เวลาผมมองอะไรเนี่ยผมมองพวกท่านเนี่ย ผมไม่ได้มองแค่ปัจจุบันกรรมที่ท่านทำนะ ผมมองว่าทำไมท่านมีตาแบบนี้มีหูแบบนี้มีจมูกแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้มีแขนขาแบบนี้มีหน้าตาแบบนี้การเป็นแบบนี้มามาจากกรรมอะไรนะครับแล้วท่านกำลังทำกรรมอะไรนี่ที่ท่านทำเนี่ยแล้วสภาพจิตใจของท่านเป็นยังไงศรัทธาแค่ไหนความเพียรแค่ไหนสติแค่ไหนเนี่ยผมสังเกตแบบนี้ผมบอกอ๋อ ผมก็เข้าใจทันทีคือผมมองเลยปุ๊บเนี่ยธรรมะไอ้สุตตะของพระพุทธเจ้าข้อมูลพระเจ้าอยู่ในใจผมเนี่ยผมก็เลยมามอง มันเหมือนว่าคนชำนาญวิชานิติศาสตร์ก็มองอะไรเป็นกฎหมายไปหมดนะครับ ถ้าชำนาญคณิตศาสตร์มองอะไรเป็นตัวเลขไปหมดเงี้ย หรือถ้าพวกบัญชีทั้งหลายมองอะไรก็บวกลบคูณหารได้หมดเงี้ย แต่ผมมองอะไรเป็นธรรมะ ความจำมันก็ผมก็จำพวกนี้ได้ใช่ไหมผมเห็นปุ๊บเนี่ยผมเห็นเป็น แค่ตัวละครเปลี่ยนแค่นั้นเอง เช่นผมเห็นท่านธีระปุ๊บเนี่ยผมก็นึกว่าเวลาท่านทำอะไรเป็นเสร็จปุ๊บเนี่ยชาดกในพระไตรปิฎกก็ดีเรื่องราวต่างๆในพระสูตรก็ดีเนี่ยอภิธรรมทั้งหลายนี้ที่ศึกษาเนี่ยผมมองเห็นเนี่ยท่านทำกุศลอกุศลยังไงว่าถูกต้องไม่ถูกต้องยังไงผมเห็นแต่ผมไม่เคยไปตำหนินะผมมองปั๊บเนี่ยผมก็เห็นพระธรรมของพระพุทธเจ้าปรากฏผมก็สงเคราะห์เหตุผล ใจผมก็วิ่งโลดแล่นไปในธรรมะผมก็ตื่นเต้นทันทีผมเห็นไงผมเห็นอ๋อพอทำกรรมอย่างนี้ผมก็ชื่นใจ ชื่นใจทุกครั้งเลยว่าอ๋อเนี่ยเพราะทำกรรมแบบนี้จึงเป็นแบบนี้แล้วปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนี้ขอให้ท่านผู้นี้จงประสบเอ่อจงประสบความสมหวังในชีวิตเถอะเนี่ยขอให้ท่านขวนขวายขอให้ท่านพ้นทุกข์ขอให้ท่านฝึกทั้งพฤติกรรมจิตใจและปัญญาเนี่ยพ้นจากกิเลสกองทุกข์โดยเร็วนะครับเนี่ยผมได้จะหวังดีเงี้ยว่างั้นเถอะ อย่างนี้เป็นต้น ผมคิดงั้นเอง ผมเห็นไงมันก็จำได้ก็จะไหมครับ ใจผมก็อยู่กับเรื่องเหล่านี้ตลอดเงี้ยผมไม่ได้มองแค่บัญญัติแต่ผมมองไปตัวสภาวธรรมด้วยอย่างนี้เป็นต้น ผมมองแบบนี้ ทุกคนผมมองแบบนี้หมดเลยทีนี้ แต่ผมก็ดูอ้าวถ้าไม่พูดผมก็ไม่พูดผมก็มองแต่ผมมองแล้วผมได้ เบ็ดเสร็จว่าเว้นเว้นว่าตอนนั้นผมจะมนสิการอะไร ผมมนสิการเรื่องอะไรอย่างนี้เป็นต้นเห็นแม่ชีเงี้ยเห็นโยมเงี้ยมองหมดเห็นแล้วเขาเข้าใจว่าเขาทำกรรมอะไรแล้วเขาเขาจะต้องเป็นยังไง เข้าใจแบบนั้น แล้วรู้ด้วยว่าอ๋อนี่ท่านผู้นี้ยังถูกกิเลสกลุ่มนี้โจมตีอยู่โจมตีอยู่ แล้วก็ ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่เวลา ใช่ไหมไม่ใช่เวลา บอกเข้าเคืองเอา ก็บอกรวมๆไปก่อนกันแล้วกัน แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งก็จะไปบอกเขาตรงๆถ้าเขาพร้อมจะรับฟังนะ ถ้ารับเขาพร้อมจะรับฟังจะผ่าเลยนะจะบอกเขาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บบอกเนี้ยเป็นแบบเนี้ยแต่ถ้าเขาอันนี้เขายังไม่พร้อม บางทีเขาพร้อมแบบมีเงื่อนไขอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่บอกเขาเข้าใจไหมล่ะ ไม่ใช่เวลา เข้าใจยัง มันเป็นแบบนี้มันก็จำได้มันจะไม่จำไม่ได้ ผมผมมองลงหน้าเนี่ยผมก็มองอ๋อสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้เป็นแบบนี้แล้วกำลังทำกรรมแบบนี้โอ้เนี่ยให้กำลังใจ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดว่าอ๋อแต่ก่อนเป็นแบบนี้แบบนี้ตอนนี้สภาพจิตเนี่ยน้อมเข้ามาได้มากขึ้นยังไงแล้วกำลังขวนขวายยังไงเนี่ยแล้วบางทีมีโอกาสบางทีก็เห็นความพลาดยังไงแล้วก็มาตั้งหลักได้ยังไงต่างๆก็เห็นเนี่ยมันเห็นตลอด มันเห็นอย่างนี้ครับมันก็จำได้ดีแต่นี้ไม่ได้ไงเพราะผมเห็นปุ๊บในปัจจุบันพระสูตรก็ดี พระวินัยก็ดีพระสูตรก็ดีอภิธรรมก็ดีมันไหลเข้ามาครับมันไหลเข้ามา แปลว่าสุตตะของพระพุทธเจ้าเนี่ยไหลเข้ามาในใจผมตลอดไหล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 เข้ามา ผมเห็นปั๊บผมนึกออกนึกออกนึกออก ว่าว่าเออเราเราจะวางใจอย่างไรเมื่อเราไปสัมพันธ์กับบุคคลเหล่านี้นะครับจะวางใจยังไงวางใจยังไงมันมันเข้าใจอย่างนั้น นะครับ ทีนี้มันก็จำได้สิเพราะใจผมผมคิดในเรื่องแบบนี้ผมไม่คิดเรื่องอื่นเป็นเรื่องหลักเนี่ย ผมมนสิการในเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก เข้าใจนะครับถ้าถ้าท่านทั้งหลายทำอย่างนี้ก็เป็นเหมือนผมนี่ เป็นเหมือนผมนี่แหละไม่ต่างกันหรอก